แรงงานเป็นคนสร้างชาติ ไม่ใช่มหาราชองค์ไหนค่ะ
แรงงานเป็นผู้สร้างชาติพี่น้องกรุงเทพไม่ได้เป็นเมืองที่สร้างแต่แรงงานเป็นผู้สร้างชาตินะคะพี่น้องเราจะปกป้องสิทธิของแรงงานทุกคนนะคะล่าสุดคุณนัทไปยื่นเอกสารที่หน้ากมธแรงงานนะคะช่วยกันทวงสิทธิ์ให้พี่น้องแรงงานที่เสียชีวิตไปจากโครงการเดอะวันนะคะและเราจะมุ่งหน้าปกป้องพี่น้องนะคะทุกคนในเขตปทุมวันนะคะไม่ให้ใครหน้าไหนไม่ว่าจะเป็นนายทุนหรือผู้
จับได้อีกแล้ว ยิ่งขุดยิ่งเจอท่านผู้ชม ไอ้แก้วตาไอ้ไอ้สสแก้วตา นะ ปรากฏว่า ไปเจอมันหาเสียงนะครับ มันพูดเหมือนกับไอ้ แกนนำสามนิ้ว มันบอกว่า